คือเวลาใครด่าเราควายเนี่ย เอาจริงท่านอาจจะโกรธแต่จริงควายคือทำประโยชน์แต่ว่าล่าสุดควายตัวนี้คุณผู้ชมฮะโดนจับเป็นตัวประกันไม่เคยได้ยินข่าวจับควายเป็นตัวประกันล่าสุดต้องเอาควายมาเป็นตัวประกันฮะไหนเปิดภาพน้องควายหน่อยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีเป็นเรื่องวุ่นๆของควายตัวหนึ่งมันบุกเข้าไปกินกล้วยนะครับคุณผู้ชมฮะในสวนของป้าน้อง15ต้นแล้วว่าควายตัวนี้คุณผู้ชมฮะมันก็ไปเหยียบย่ำไร่นาของป้าน้องป้าน้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยเตือนเจ้าของควายมาแล้วหลายรอบแต่เหมือนกับไม่ทำอะไรเลยจนในที่สุดป้าน้อยต้องจับควายเอาไว้เป็นตัวประกันก่อนนะฮะเพื่อที่จะให้ทางด้านของเจ้าของควายตัวจริงออกมาชดใช้ค่าเสียหายไหนลองดูหน่อยสิไอ้ควายเนี่ยนะฮะที่มันบุกเข้าไปในไร่ของป้าน้อย นี่ แล้ววันนี้ตอนที่ผู้สื่อข่าวเดินทางไปถึงปรากฏว่าควายตัวนี้หน้ามันก็มึนๆอย่างเงี้ยอ๋อเข้าใจแล้วเวลาด่าไอ้ควายก็เพราะมันมึนๆอย่างเงี้ยนะฮะนี่ แต่เอาจริงวันนี้เราเจอป้าน้อยด้วยเราก็ถามป้าน้อย ว่าสุดท้ายยังไงป้าน้อยแล้วมันเสียหายเยอะเหรอตัวของป้าน้อยบอกว่าคือก่อนหน้านี้นะตัวเองเคยให้อภัยแล้วครั้งนี้ไอ้ควายตัวนี้คุณผู้ชมฮะกินกล้วยแกเกือบหมดสวนแกก็เลยต้องเอาควายเนี่ยล่ามเอาไว้แล้วประสานผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามาถ้าอยากได้ควายนี่จริงมันน่ารักนะ
กลับบ้านนะครับป้ากลับบ้านได้แล้ว
นี่ฮะ นี่ฮะ
ลงมันจะได้ไหมเนี่ย
ควายมันน่ารัก
ได้ครับเดี๋ยวเขามาคุยกับป้านะ
นี่แต่เขาไม่ได้ตีนะเขาก็แค่จับมันล่ามเอาไว้มันกินจุคุณผู้ชมฮะ แล้วตัวอ้วนปักเลยเนี่ยนะฮะ แสดงว่ากล้วยสวนป้าอร่อย ปรากฏว่าป้าบอกว่าไม่ยอมมาเจรจานี่3 วันแล้วนะไม่มีเจ้าของควายโผล่มาหาเลยขณะเดียวกันเนี่ยตำรวจนะฮะระงับเหตุการณ์จับควายเป็นตัวประกันโดยโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าของควายเจ้าของควายบอกเดี๋ยวรอเวลาแป๊บหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะตอนนี้เมียเจ้าของควายป่วยเดี๋ยวจะเข้ามาเจรจาด้วยมีเสียงของป้าน้อยนะฮะซึ่งต้องยอมจำใจจับควายเป็นตัวประกัน
อ้าวเชือกแขวนดีๆนะครับเดี๋ยวมันไปเกี่ยวอะไรหรือเปล่าลองผูกไว้หน่อย
จากตรงนี้ควายมันไปผิดต้นกล้วยใช่ไหม
ครับต้นกล้วยใครครับ
ต้นกล้วยป่ามัน
เสียหายไปกี่ต้นครับ
15 ต้นแล้วทีเนี้ย
15 ต้นอ่ะฮะ
แล้วป้าก็ เอาเขามาล่ามไว้จะให้เจ้าของเขามาไถ่ ใช่ไหมผู้ใหญ่บ้านก็รับรู้
อ่า
แต่เจ้าของเขาก็ไม่มาดูแลแต่ตอนคนนี้มาบอกว่าป้าลักทรัพย์
ไม่ป้าไม่ได้บอก
ไม่ใช่ครับ
มาล่ามไว้เพื่อจะให้เจ้าของเขามาไถ่ไง
อ่า
เป็นตัวประกันไว้ใช่ไหม
อ่า
ใช่
ครับ
แล้วก็
แล้วเจ้าของเขามาหรือยังเจ้าของเขารู้หรือยังว่าควายเขามาอยู่นี่ครับ
รู้ครับแต่
ตอนแรกเขาไม่ได้บอกงี้ไงว่าเจ้าของเขารู้หรือเปล่าเขาไม่ได้พูดอย่างนี้ไง
เขารู้แต่เขาไม่มาถ่าย
ครับ
เขาไม่มา
น่าเห็นใจป้าน้อยนะฮะเพราะว่าป้าน้อยเองบอกว่าน่าจะโดนแจ้งความกลับอีกหาว่าป้าลักทรัพย์ป้าบอกก็ควายคุณมากินสวนป้าเดี๋ยวไม่มีภาพตอนตำรวจปลดควายด้วยใช่ไหมไหนเปิดภาพหน่อยสิตำรวจปลดเชือกควายอ่ะ เพราะว่าล่าสุดเลยผู้สื่อข่าวบอกว่าการจับควายเป็นตัวประกันครั้งนี้ตัวของป้าน้อยเองแกก็เครียดนะฮะไหนจะสวนกล้วยแกพังไหนกลัวว่าเดี๋ยวจะโดนจับเรื่องกรณีลักทรัพย์ปรากฏแกร้องไห้กับผู้สื่อข่าวเลยแล้วก็ระหว่างกำลังเจรจาเนี่ยร้อยตำรวจตรีอภิสิทธิ์สุทธิเห็นบอกว่า เป็นนายตำรวจใช่ไหมต้องการให้เจ้าของควายมารับผิดชอบไม่ใช่ปล่อยควายเพ่นพ่านบุกเข้าไปในที่ของคนอื่นขณะเดียวกันป้าน้อยก็บอกว่าสวนกล้วยเคยถูกควายกัดกินมาแล้วและที่สำคัญก็คือนี่มันทนไม่ไหวแล้ว ทำลายกล้วยป้าจนหมดสวนจึงนำควายมาผูกล่ามไว้พร้อมกับประสานผู้ใหญ่บ้านเอาไปว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยอยากจะให้มาหาวิธีการแก้ไขว่าจะทำยังไงนี่มีเสียงไหมปล่อยเสียง ไม่ใช่ปล่อยเสียงเมื่อกี้นี้
ครับฟังก่อนดีครับใจเย็นใจเย็น
นี่
มาคุยกัน
นี่ผมจะอธิบายให้
ไปตรงควายไปตรงควายไปคุยกันไปพี่
นะ
เขาบอกว่าจะรัก
ไม่สมมุติว่าผมสมมุติเฉยๆ
บอกว่าล่าสุดนะฮะคือตัวของป้าน้อยเองเนี่ยจะออกเงินซื้อเสาปูนแล้วก็ลวดหนามนะฮะเพื่อป้องกันควายเข้าพื้นที่เนื่องจากในบริเวณนี้ผู้สื่อข่าวลงไปตรวจสอบมีควายอยู่5ตัวจากการตรวจสอบยังพบว่าควายมีเจ้าของเป็นอดีตข้าราชการทหารเรือนำควายมาเลี้ยงใกล้ๆทุ่งซึ่งป้าน้อยเองก็บอกเอาจริงๆฉันไม่ได้อยากได้เงินหรอกนะแต่ฉันอยากจะขอให้จัดการควายเธอไม่ให้เข้ามายุ่งในสวนฉันนี่ฮะไหนขอดูเพจข้อกฎหมายของทนายเกิดผลแก้วเกิดหน่อยปรากฏว่าพี่เกิดผลแก้วเกิดครับแชร์ข่าวป้าจับควายเป็นตัวประกันแล้วเราเพิ่งรู้นะพี่เกิดผลพูดถึงกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 452อ่ะฟังดีๆนะฮะผู้ครองอสังหาริมทรัพย์ก็คือป้าชอบที่จะจับสัตว์ของผู้อื่นอันเข้ามาทำความเสียหายในอสังหาริมทรัพย์ก็คือที่ดินและยึดไว้เป็นประกันค่าสินไหมทดแทนอันจะพึงต้องใช้แก่ตนได้ และถ้าเป็นการจำเป็นโดยพฤติการแม้จะฆ่าสัตว์นั้นเสียก็ชอบที่จะทำได้วรรคสองแต่ว่าผู้นั้นต้องบอกกล่าวแก่เจ้าของสัตว์โดยไม่ชักช้าถ้าและหาตัวเจ้าของสัตว์ไม่พบผู้ที่จับสัตว์ไว้ต้องจัดการตามสมควรเพื่อสืบหาตัวเจ้าของหมายความว่ายึดเอาไว้เพื่อที่จะเรียกค่าเสียหายได้แต่การจะฆ่าก็คือเช่นพี่เกิดผลอธิบายเพิ่มเติมสมมุติมันทำอันตรายเช่นหมาบุกเข้ามาอย่างเงี้ยมันจะกัดอ่ะเราป้องกันตัวได้แต่อย่างเคสนี้จะไปฆ่ามันเลยไม่ได้นะฮะมันต้องสืบหาเจ้าของก่อนแต่กักมันเอาไว้กักได้เพราะฉะนั้นป้ากำลังกลัวว่าเจ้าของควายจะมาเช็คบิลป้ากลับข้อหารักทรัพย์ถ้าเปิดจากกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ป้าสามารถเอาควายไว้ก่อนได้นี่เพื่อให้เจ้าของควายมาเอาเงินค่าเสียหายมาให้